สวัสดีครับผมแต่นไม่ได้ยาเลยด้วยนี่สวัสดีนะครับกาลังรถตกิดแล้วครับผมใส่บรรทุกเราก็ออกใส่จากขึ้นกาจนากับพหลามสามเรานะครับรถติดแล้วครับผมรถติดแล้ว รถต ah. ิดแล้วครับผมจัดไปไวรุนจัดไปไวรุนฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากช่อง Youtube ช่องเล็กไว้นั่งเกิน้มนนี่เลยต่อสายกมุดสายมุดฝาไปเลยมอไซด์ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากช่องยูทูบช่องน้อยๆไว้ความอรใจด้วยนะครับผมฝากช่องเรจากช่องเสร็าไว้ด้วยนะครับมฝากช่องยูทูบช่องน้อยๆไว้ความอรความใจด้วยนะครับผม

ผมก็จะขึ้นบนขึ้นกับพระรามสามแล้วครับขึ้นสิวัตรแล้วนี้นะครับผม้าทำถนนเส้นก็น่าจะไม่ค่อยติดแล้วก็ดีบานแรงงานนีนหลาหรือย่านอะไรแนี้ซะบ่อยการทำถนนเส้นตก็อาจจะไม่ติดนะครับโอ้ย่อยนะเวลาในหลาหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ไมยายนะจัดไปครับจัดไปไว้ลูกเอาไม่เนี่ยดินหลาหรือเปล่านะ ช่องไปอยู่นี่ถนนนี้ถ้าทำเสร็จแล้วก็น่าจะลงเน,น่าจะไม่ค่อยติดตเท่าไหรนะครับเออเพราะว่าเพราะว่ามวาเราขอใช่เดยมาทำงานแกว่าจ้าอไปแล้วมอมาสุดเลยมันจะเปลยนในปีนี้หรเ่าในน่ะเราด้รถไม่ค่อยติดมาถึงนีก็ ห่างแยกก็ไม่ค่อยติดอะไรครับลงแล้วครับโอ้ไปแล้วขึ้นสุขสวดแล้วครับพระบแดงไปจัดไปไปรู้จัดไปไป่ไปไปูไปแล้วครับลงแล้วคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับอ้